เราและโอซานานะคะสามารถเป็นเพื่อนกันได้ด้วยนะคะฉันชื่อว่าเย็นจังนะวิปอชอบป้าปอชอบตอนนี้จังเลยทุกคน เย็นจังระวังนะเพื่อน เร็ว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 แล้วคือประตูนะคะเปิดอย่างช้าน่ะ โอซานะ วันนี้ฉันจะมาเป็นเพื่อนกับเธอนะคะอาจจะมีบางคนแล้วก็หลายๆคนนะคะที่ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนะคะเราและโอซานานะคะสามารถเป็นเพื่อนกันได้ด้วยนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าโถทั้งสงสารโอซานะจังเลยนะคะพี่ที่นางเนี่ยโดนแต่เราฆ่านะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะปอจะไม่ฆ่านางแล้วค่ะแต่ว่าเราจะมาทำภารกิจช่วยนางกันนะคะสำหรับภารกิจอันนี้นะคะก็คืออยู่ในหน้าชีตเหมือนกันนะคะซึ่งมันอยู่
What do you need?
quest นี้เลยค่ะนั่นคือวันจันทร์นะคะมันเป็น quest ที่เกี่ยวกับว่าเราเนี่ยจะไปช่วยเหลือนางนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนางเนี่ยจะต้องโดน stalker นะคะขโมยแมวไปค่ะแล้วเราก็จะไปอาสาช่วยเหลือนางนะคะแต่ว่าทุกคนเห็นในรูปไหมคะว่าในรูปเนี่ยเหมือนจะรักกันดีนะแต่ว่ายันจังเนี่ยถือมีดไว้ข้างหลังนะคะนี่ อย่าบอกนะว่าวันนี้ฉันจะมาเล่นเป็นเพื่อนหักเหลี่ยมโหดหรือเปล่าเนี่ยสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะปอเคยทำไปแล้วเมื่อ2ปีที่แล้วเช่นกันนะคะวันนี้ปอก็จะนำมารีเมคเช่นเคยนะคะทุกคนเหมือนเราจะต้องไปหาแต้มก่อนแล้วกันนะคะอาจจะมีหลงลืมไปบ้างนะคะทุกคนเพราะว่ามันก็นานแล้วอะเนาะ
Good job.
มาเปิด quest กันดีกว่านะจ๊ะ ก็คืออันนี้เลยนะจ๊ะ
What do you? Pleasure doing business with you.
นี่ไง step ที่1ถึง step ที่10เลยนะคะเท่ากับว่าเราเนี่ยจะต้องทำนะคะขั้นตอนเนี่ยถึง10อย่างเลยนะคะถึงจะทำ quest นี้สำเร็จนะคะ step ที่1นะคะเขาบอกว่าให้เรานะคะรอเวลาจนถึง 7:30 ค่ะจะมีเสียงมือถือเข้านะคะซึ่ง quest นี้นะคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับไอคนโรคจิตอะมันโทรมาหานางนะคะแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครที่รู้วิธีทำอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาทำตาม step นี้เหมือนปอก็ได้นะคะคืออย่างบางอันเนี่ยปอก็ข้ามไปเหมือนกันนะ เพราะว่ามันง่ายกว่านะคะแต่จริงๆแล้วนะคะก่อนที่จะถึง 7:30 เนี่ยเราควรที่จะทำ quest ให้นางก่อนนะคะ ไหนวะ นางมาหรือยัง โอ้โห ยังเดินมาไม่ถึงไหนเลยเหรอ อ๋อ นี่ไง นางกำลังเดินมานะคะหวัดดีโอซานะ ฉันชื่อว่าเย็นจังนะ เธอมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าน่ะ
Now that you mention it, yeah,
อ๋อมีสิ
there is something I need help with.
พอดีว่าฉันเนี่ยทำ ของหาย
I lost my phone charm.
น่ะ ไปหา ให้หน่อยสิ
It's in shape of a cat. I know that I lost it somewhere in the hedge maze,
มันเป็นที่ห้อย มือถือนะคะทุกคน
but I don't
นี่ไงเห็นไหม เป็นรูปแมวด้วยนะคะ คือว่าโอซานะเนี่ยเขาเลี้ยงแมวตัวหนึ่งไว้ค่ะ และเขาก็รักแมวตัวนี้มากๆเลยนะคะ ได้เลย แล้วพอดีว่าไอ้ที่มันหายเนี่ย มันคือที่ห้อยมือถือนะคะ แล้วก็เป็นรูปของน้องแมวด้วยนะคะ นั่นเลยค่ะ มันก็เลยสำคัญกับนางนะจ๊ะ นี่เลย ให้เรามาที่เขาวงกตตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน พูดถึงก็เจอปั๊บเลยนะคะ เป็นไง น่ารักปะ มันน่ารักนะเนี่ย นำส่งเจ้าของเลยค่ะ นี่ค่ะ เอามาให้แล้วนะคะโอ้
Oh my gosh!
my god
You actually found it! Wow,
ขอบคุณนะยันจัง
that's amazing! Thank you so much!
ขอบคุณจริงๆนะ นี่เห็นไหม นางก็นิสัยดีนะทุกคน เราก็จะมาเร่งเวลาไปที่ 7:30 เป๊ะๆเลยค่ะ แล้วก็จะมาฟังเสียงมือถือนางดังกันนะคะ รอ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  นี่ไง
Uh-oh. I should take this call in private.
มือถือของนางดังแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ให้เราเนี่ยวิ่งตามนางไปเลยนะคะ ทุกคน ใครโทรมานะ ถึงก็ต้องวิ่งมาคุยตรงนี้เลยเหรอ มาสักไกลเชีย
Hello?
อันนี้คือ เราก็แอบ
Oh, I told you to stop calling me, you creep!
ฟังนาง คุยมือถือนะคะ ซึ่งมี stalker ผู้ชายคน
How many times do I have to say it?
หนึ่งนะคะที่แบบว่า
I'm
ชอบนางมากๆเลยค่ะ
not interested!
ก็เลยขโมย
If you don't stop bothering me,
แมวของนางไปนะ คะเพื่อให้โอซานะเนี่ยไปหาเขาที่บ้านนะคะทุกคน
I'm gonna call the cops and... Wait.
แล้วเขาก็แบบว่าเหมือนจะแบล็กเมล
Are you serious?
โอซานะด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่
Okay, fine.
ต้องไป
I won't call the police.
นั่งฟังนางก็ได้นะ แต่ว่าจะฟังค่ะเพื่อ
Look, this is a bad time for me.
quest ที่สมบูรณ์แบบนะคะทุกคน
We'll talk about this later.
อ่ะ นางคุยเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น step ที่2มาแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยรอตอนหลังเลิกเรียนนะคะ บ่าย 3:35 นะคะ ได้เลยจ้า ปอขออัพเป็นพละกำลังแล้วกันนะคะ อันนี้คือก็นั่งเรียนต่อได้เลยค่ะ
Okay, Osana.
ง่ายๆเลยนะคะ
It's time. You can do this.
มา ตอนนี้คือเป็นเวลาบ่าย 3:30แล้วนะ อีก5นาทีค่ะ นางก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวนางจะขึ้นมาคุยกับไลบาลุตรงนั้นนะคะ ก็คือตรงพัดลมเนาะ เราเองเนี่ยก็ต้องไปเสนอตัวค่ะว่าเฮ้ย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปช่วยเธอเองนะ ประมาณนี้นะคะทุกคน กำลังแอบฟังอยู่เนียนๆและฉันคือตัวลับ อึบ
Huh?
น
You're the one who wanted to meet me?
ี่ ทำการคุยกับนางเลย
Your note said that you wanted to talk about
ค่ะ เรากำลังคุยถึงเรื่องที่
blackmail?
เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนอาสาไป
Yes,
ช่วย
I know that you have a stalker,
แมวของเธอเองนะโอซานะ
and I know that he's blackmailing you.
เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยมันเลิศอะ
No, you've got the wrong idea. I mean,
คือปอค่อนข้างชอบวิธี นี้นะคะ
yeah, someone is stalking me, but he's not blackmailing me.
ดูแบบ ว่า มีเรื่องราวดีอะ
Then why don't you call the police?
อันนี้คือเรากำลังขอให้ ไม่ต้องโทรแจ้งตำรวจนะคะ
He's got a hostage.
เพราะว่า เดี๋ยวเราเนี่ยจะ
He's threatening to harm them if I go to the cops.
เป็นคนช่วยเองนะคะ ถ้าเกิด ว่าเราเนี่ย
But I know that if I step foot inside of his home, he won't let me leave.
ทำภารกิจ นี้สำเร็จนะคะ เราก็จะได้เป็นเพื่อนกับนางแบบเต็มตัวเลยนะคะ
Has he given you his address? Thank you.
But don't blame me if you get hurt. And don't let anything happen to my cat.
Don't worry. Leave it to me.
เอาละ อันนี้คือเราก็คุยกับนางเสร็จแล้วนะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นบ้านของ stalker คนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะคะ ทุกคนไปจ้า มันคือไอ้ผู้ชายโรคจิตนะคะ ที่มาชอบโอซานะนะ ช่างชั่วจริงๆเลยนะ ขโมยแมวไปทำไมก่อน วิปอชอบป้าปอชอบตอนนี้จังเลยทุกคน มาแล้วจ้า อันนี้คือ เรากำลังย่องเข้ามาในบ้านของโรคจิตนะคะ มาแล้วจู้ เอาละทุกคนได้เวลาแล้วนะคะ อันนี้เหมือนเราจะต้องไปทางไหนวะ ปอจำไม่ได้แล้วแฮะ เหมือนเราจะต้องปีนขึ้นหน้าต่างนะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอหาทางขึ้นก่อนแล้วกันนะ อ๋อ นี่ไง ขึ้นทางนี้นะ นี่คือบ้านของเธอเหรอเนี่ย เอาจริงๆนะ บ้านของนายเนี่ยนะ โคตรแบบ โคตรหรูหราเลยนะเนี่ย ดูสิ บ้านสวยจริงๆอ่ะ ไปค่ะทุกคน ปีนขึ้นห้องมันกันดีกว่านะ นี่ ยันจางระวังนะเพื่อน อันนี้เป็นห้องนอนของ น้องสาวหรือเปล่านะ เหมือนนางจะมีน้องสาวด้วยนะคะทุกคน
You think your brother's bad?
เฮ้ยนี่ไง
You have no idea.
อุ้ย
Let me tell you about the creep
นางคนนี้คือ แบบว่า
I have to live with.
หน้าตาโคตรดีเลยนะ
He's a complete.
ตกใจหมดเลย
You have no idea.
ตอนนี้เลยค่ะทุกคน ข้างล่างเหรอ ไม่สิ เราต้องไปไหนวะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ปอลืมว่ะ อ๋อ นี่เหรอ
Never leaves the house.
ปอจำไม่ได้อะ เหมือนเราต้องลงไปข้างล่างนะคะ ข้างล่างตรงนี้มีใครหรือเปล่าวะ ใครอะ อ๋อ
I swear,
อันนี้คือเป็นพ่อของเขานะคะ
Psycho Club intentionally designs these things
ไอ้คนโรคจิต
to break right after the warranty period ends.
รู้ไหมว่า
It's all a conspiracy to sell more TVs.
ลูกชายของแกเนี่ย ลักพาตัวน้องแมวมาน่ะฮึ
Probably making millions by doing this.
โอ้โห บ้านเนี่ยคือแบบ และนี่คือ อ๋อ นี่คือคงเป็น แม่ ของเขานะคะ
Where did I put that cake mix?
เขาก็คือเป็นคนที่แบบว่า
I think I'll add some extra frosting.
มีพ่อมีแม่นะ แต่ไม่น่าเลยนะ
I hope we're not out of vegetable oil.
ทำตัวแบบนี้นะคะ นี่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 
4 eggs.
นี่แหละค่ะ
Okay.
และนี่คือเป็น ห้องของมันนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะ มันวางกับดักเต็มเลยนะคะทุกคน
Oh, Miyuki,
โอ้โห
my love,
ไอ้โรคจิต
my queen, my goddess.
เราต้องอย่าเดินเหยียบ ทุกอย่างที่อยู่บน
I knew you were real.
พื้นนะคะ
I knew you existed somewhere in the world.
เดี๋ยวปอจะ เดิน ไปข้างหลัง
I knew we'd finally be together one day.
ดูดิ
That girl is the cause of it.
ทำอะไร อ่ะ
The way you will enter this world.
เฮ้ยมา
If she dyes her hair and
เราได้น้องแมวมาแล้วนะคะทุกคน
wears the right clothing, I'll be able to hold you at last.
เรารีบไป ดีกว่า
It's really going to happen.
คือปอจะไม่สู้นะคะเพราะว่านางเนี่ย
You will be mine. You will belong to me.
แข็งแรงค่ะ
I will possess you. I will own all of you,
มัน กำลังคำรูปศิลปินคน
from the top of your head
หนึ่งอยู่นะคะ
to the bottom of your feet,
งั้น ฉันขอไปก่อนแล้วกันนะเพื่อน
with nothing left out in between.
เราได้น้องแมวมาแล้วค่ะ อุ้ยดูนี่ แมวโคตรน่ารักเลยอะ แล้วน้องแมวนะคะ ก็กำลังมองหน้าเราอยู่ด้วยนะ อันนี้คือต้องไปไหนวะ ออกเหรอ โอเคเลย งั้นไปก่อนแล้วกันนะเพื่อน เร็ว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  แล้วคือประตูนะคะ เปิดอย่างช้าน่ะ เราได้น้องแมวกลับบ้านมาแล้วค่ะ นี่ เราก็เลยนะคะ พิมพ์ส่งข้อความหาโอซานะนะคะ ว่าเฮ้ย ฉันได้แมวมาแล้วนะจ๊ะ และ ไอ้โรคจิตคนนั้นนะคะ ก็โดนโอซานะนะคะ แจ้งตำรวจจับค่ะ พร้อมกับฉากจบที่สวยงามนะคะ คือโอซานะมาหาเราที่บ้านนะคะ
You have a nice place, Yanchan.
Thanks.
Where are your parents?
โอซานะกล้ามาหาเราถึงบ้านเลย
Overseas.
So
เหรอ
that was a horrible experience.
นางกำลังเล่าถึงเหตุ
I'm so glad it's all over.
การณ์ว่าเฮ้ยนางเนี่ยชอบผู้ชายคนหนึ่งอยู่นะคะ เหรอ ฉันไม่อยากรู้เลยนะ ฉันไม่อยาก รู้เลย
The tea is ready. I'll be right back.
เดี๋ยวฉันมานะ
Feel free to keep talking.
อันนี้คือยัน จังกำลัง
I can't imagine what it's like to become obsessed with someone after meeting them for the first time.
จะไปเอาชามาให้นาง กินนะคะ ทุกคน
It doesn't make any sense.
และเราก็ต้องเลือกระหว่าง
I'm shocked that there are people in this world who would actually be willing to harm a cat Just to get what they want.
ชาธรรมดา กับ ยาพิษ
That's insane!
มาดูว่าปอ
He said he loved me, but I don't think it was love.
เลือก อะไรนะคะปอ ให้เพื่อนๆ
It was just a sick, twisted obsession that he believed was love.
เดากันเองแล้วกันนะ คะว่า
It makes me feel sick.
จุดจบแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ
But starting today, I won't have to worry about it anymore.
มันจะสวยงาม จริงหรือเปล่านะ เขาถามว่าเราเนี่ยอยู่
Yes.
ห้องอะไร
It's about the boy from class 3 too.
นะคะ
The boy you have a crush on.
Huh?
เหรอฉันไม่เห็นรู้เลยนะ
I don't have a crush
ฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยนะอ้าวโอซานะเป็นไรอ่ะง่วงนอนเหรอ
on wrong. I feel so. Why are you
เธอยิ้มอะไรเหรอยันจัง
smiling?
<laughs> ทีนี้นะคะเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันแล้วนะคะว่า
Huh?
เราเลือกซ้ายหรือขวานะคะ
What is this? Why am I tied to a chair?
<laughs>
Why are you doing this? This isn't funny!
คิดเหรอ
Let me go! Let me go right now!
พวกเธอคิดเหรอว่าฉันน่ะจะมาญาติดีกับโอซานะน่ะไม่มีทางหรอกค่ะทุกคนไม่มีทางที่เราจะมาญาติดีกับคนนี้แน่ๆนะคะฮ่าฮ่าเป็นไงหักมุมไหมโคตรจะหักมุมเลยนะคะแล้วเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูโอซานะกันนะคะหวัดดีโอซานะเป็นไงบ้างน่ะทุกคนค่ะนี่คือฉากจบในคลิปนี้นะคะและคลิปหน้านะคะปอจะมาใช้โอซานะนะคะฆ่ารุ่นพี่ค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่ปอไม่เคยทำเลยนะเอ๊ะหรือว่าเคยทำไปแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแน่นอนนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะทุกคนขอโทษนะคะที่หักมุมนะคะดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน